กูป่ะ
กูดเนี่ยกูดเออ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับ YOUTUBERS สายยาจกนะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับเมนูหมึกไข่ทอดนะครับราดน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนผสมก็จะเป็นไข่หมึกนะครับบวกกับกระหล่ำปีซอยนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อเตรียมของเสร็จแล้วเราก็เอาไข่นะครับของเราลงมาทอดในกระทะ ทรงประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทอดไปเรื่อยๆใช้น้ำมันน้อยๆนะครับจีไปเรื่อยๆจนมัน รู้สึกว่ามันแห้งอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับด้านนะครับผมอันนี้จีนานไปหน่อยนะครับมันก็เลยมีติดไหม้นิดนึงครับแต่ว่าเราก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าชอบกินแบบแห้งๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับพอทอดเสร็จแล้วนะให้เรามา จัดจานนะครับผมจัดจานอันนี้ก็เป็นเมนูที่จะเอามาทำขายในร้านด้วยนะครับผมเนาะโอเคเริ่มจากการคีบนะครับกระหล่ำปีซอยนะครับซอยให้เป็นแบบเส้นยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็คีบใส่ถ้วยลงไปนะเพื่อ ลองนะครับ ไม่ใช่เพื่อลองเพื่อที่จะให้ไข่ของเราเนี่ยไม่ไปอยู่ตรงก้นถ้วยจนเกินไปนะครับแล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่า ให้ตัวกระหล่ำปีเนี่ยซับน้ำจิ้มนะครับมันจะได้ไม่รู้สึกว่ากินเฉพาะไข่แล้วเลี่ยนจนเกินไปนะครับผมก็ ใส่เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ไปเลย นะครับผมนี่ก็เลือกไปเลยนะครับว่า เราอยากกินแบบไหนนะครับอันนี้คือทำทดลองนะครับยังไม่ได้คำนวณต้นทุนจริงๆจังๆในการ จะทำมาขายนะครับผมว่าต้อง ใช้ อะไรเท่าไหร่อย่างไรนะครับผมก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ไป ตักน้ำจิ้มสูตรผีบอกของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ราดลงไป บน ไข่ทอดของเรานะไข่หมึกทอดของเรานะครับผมนี่เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนิดนึงฮะ ว้าวนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับขอใส่เป็นแค่นี้พอนะครับผมจะใส่เพิ่ม ไม่เอานะครับผมโอเค นะก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับไข่หมึกทอด นะครับราดกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับผมโอเค สวยงาม นะครับ นะครับคราวนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการชิมนะครับอันนี้ดูหน้าตากันก่อนนะครับว่า น่ากินขนาดไหนนะครับดูคนชิมด้วยหล่อเหลานะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาจิ้มเลยนะครับจิ้มเพื่อชิมนะครับผมน้ำจิ้มมันก็ชุ่มฉ่ำอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทางร้านเนี่ยไม่มีการห่วงน้ำจิ้มอยู่แล้วนะครับใส่ปากไปเลยมับใส่สักทีโอเค นี่นะครับก็ในการทอดของเรานะ ก็ทอดให้มันแห้งๆนะครับผมเพราะว่าเป็นคนชอบ แบบนี้อยู่แล้วนะครับถ้าไข่มันไม่สุกหรือว่าไม่แห้งนะครับมันจะ ออกคาวนะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ลองทำนะครับก็รู้สึกว่ามันอร่อยดีนะครับโคตรเป็นคนมีพรสวรรค์แท้ๆนะครับผมนี่มับเข้าให้นะครับอร่อยมาก เยี่ยมนี่ครับผมโอเคหลังจากกินแล้วนะครับก็ไม่รอช้าที่จะไปแบ่งปัน นะครับคนอื่นบ้างนะครับนี่พี่เต้ย
กูดเนี่ยกูดเออ
โอเคนะครับรับชมคลิปกันแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ